วันนี้แข่งแค่
จับไปที่
250 เมตรนะครับวันนี้ไม่ใช่500
เทพ
เมตรเหมือนเมื่อวานนะครับ
วชิรวิทย์ครับในลูกที่หนึ่งครับกำลังไหลเรือ เรียกว่า เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวครับตอนนี้
ครับพี่น้องในสนามจะได้ชมประเภทเรือสปรินเตอร์นะครับนะเอาเรือยาวมาพายสปรินเตอร์
เอา ที่ครับ
ในระยะ 250 เมตรท่านจะได้เห็นอัปปกิริยานะครับโดยเฉพาะฝีพายนะครับที่ลงพายตอนเปิดใบจะเป็นอย่างไรมัน อลังการขนาดไหนนะครับท่านจะได้ชมนะครับนะบางทีท่านดูแต่ระยะทางการเดินทางท่านอาจจะไม่ได้ดูตอนออกตัววันนี้ครับสมาคมจัดให้กับพี่น้องเป็นพิเศษนะครับได้ดูการออกตัวของฝีพายของแต่ละลำนะครับ
เราเทียบทุนนิ่งสนิทสวยงามครับตามรายชื่อ
ว่าสวยงามมากครับดูนะครับในจอนี้นะครับสวยจริงครับ โอ้โหครับ
ลูกที่หนึ่งครับเทพวชิรวิทย์ลูกที่สองพัทรภูมินทร์ลูกที่สามแม่ศรีพัฒนาพร
ลูที่สี่เพชรมงคลสอสิงห์สวัยนะครับ
พิษณุโลก
ลูหนึ่งนั้นจะอยู่ชิดในฝั่ง ชิดในท่านผู้ชม
ครับมีกล้องเขาลองอยู่ครับไม่เป็นไรครับในจอลองอยู่ครับแต่เรื่องจริงหน้านะครับที่กลางลำน้ำเลยครับอ่างเก็บน้ำครับห้วยน้ำคันวันนี้ครับทั้ง4ลำ4ทีมครับ มาพร้อมจริงๆครับวันนี้ก็ขอบคุณครับเที่ยวสองก็ต้องเตรียมพร้อมเช่นนี้ด้วยกันเหมือนกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับวันนี้นะครับ ทีมงานบกพร้อม
ครับก็ คือไปลอยลำอยู่นะครับกรรมการยังไม่ได้เรียกแตะหัวเรือนะครับตอนนี้เพราะว่ารอเวลาการแข่งขันนะครับ การแข่งขันนั้นจะเริ่มสตาร์ทลงใบในเวลา 10:50 น.พร้อมกับการยิงภาพสดจากเจี๊ยบแคมเมล่า
แมน
แม่
เอายังไงดี
ครับเร้าใจเลยครับระยะสั้นๆอย่างนี้เร้าใจมากครับ ท่านผ่อนสักใบหนึ่งไม่ได้เลยครับ จะเห็นในฝีพายทุกใบครับพายเป็นพร้อมเพรียงกันมากครับตั้งแต่ใบที่1ถึงใบที่5สุดท้ายเลยครับดูนะครับไม่มีการครับ จะหัวเคาะหรือไม่เคาะไม่รู้ครับออกตั้งหรือปล่อยเรือมานี่เต็มที่ครับระยะนี้ระยะสปรินต์ครับ250 เมตรนะครับไม่มีการมองหน้ามองตากันเลยครับ
ครับ
จู่โจมบุกตะลุยฮะ เดี๋ยวแรกของการแข่งขัน
ก็ดูว่าเทพวัชรวิทย์นั้นคะแนน สูงสุดนะครับในระยะ 500 เมตร
ตุนไว้ก่อน
ก็ดูว่าเทพวัชรวิทย์เมื่อระยะ 200 อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะเสียคะแนนให้กับทีมอื่นๆก็ได้
เพราะว่าการจะเป็นแชมป์ประเทศไทยนั้นเป็นการทำคะแนนและเวลาที่ดีที่สุดทั้งสองระยะมารวมกันครับ
ครับและสำหรับกลุ่มแบ่งสายนั้นระยะ 500 กับ 250 เราแบ่งกลุ่ม 2 ครั้งนะครับคนละกลุ่มกันบางลำอาจจะไม่ได้อยู่ในสายเดียวกันมาในระยะ 500 ครับ
ใช่ สวยงามครับตอนนี้
ก็อีกไม่กี่อึดใจครับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและที่ชมอยู่ทางบ้าน
ต่อหน้าต่อตาท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในสนามห้วยน้ำคำ และส่งยิงยาวสัญญาณสด สู่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านทั่วประเทศครับกับบรรยากาศ
ผมนี่ขนลุกนะครับพี่น้องทางบ้านถ้าท่านได้อยู่ในสนามนี่ขนลุกไม่ว่าจะเป็นระบบการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นระบบสนามไม่ว่าความสวยงามการถ่ายทอดแม้แต่ระบบเสียงในสนามครับมันตื่นเต้นมันเร้าใจนะครับนะมันอยู่ในเหมือนกับโรงละครที่ใหญ่มากนะครับนะนี่คือความฝันอยากจะฝากไว้กับฝีพายทุกลำทุกทีมปีหน้าครับนะทำผลงานเพื่อครั้งหนึ่งในชีวิตเข้ามาแข่งขันในสนามที่ยิ่งใหญ่ที่สมาคมจัดนะครับการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยให้ได้ครับ
รับในจอโชว์แล้วครับตอนนี้ครับรุ่นที่1ครับเทพวัชราวิทย์นะครับรุ่นที่2ครับพัทรภูมินทร์จากอยุธยาครับรุ่นที่3ครับแม่ศรีพัฒนาพรนะครับจากนะครับรุ่นที่4ครับ เพชรมงคลนะครับเข้าเทียบรุ่นเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับทั้ง4ลำ4รุ่นครับทั้ง4ลำนะครับ รุ่น30ใบพายเที่ยวแรกนะครับรอสัญญาณปล่อยอย่างเดียวครับตอนนี้ครับปล่อยลำการดำน้ำนิ่งแล้ว
และที่สำคัญครับเป็นกำไรแก่พี่น้อง ชาวเรือพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ และพี่น้องชาวศรีสะเกษด้วย การแข่งขันเอาเรือยาวมาพาย 250 เมตรไม่มีที่ไหนในโลกนี้ทำครับ
ครับเราเคยดูครับประเพณีที่เดียวที่นี่วันนี้ครับ
มีที่เดียว ที่เดียวที่สมาคมกีฬาเรือพายจัดเท่านั้นครับในการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ครับเราเคยดูครับระยะ500 เมตร600 เมตรครับวันนี้มาดูครับระยะนี้สปีดเต็มที่นะครับระยะ250 เมตรนะครับ
เรียกเรือเข้าจุดปล่อยแล้วครับตอนนี้
โอ้โห นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วนะครับรอเวลาอย่างเดียวครับตอนนี้
อีกอึดใจเดียวครับ
อีกอึดใจเดียวครับ
ตอนนี้กรรมการครับ
ผู้ดูผู้ชมทางบ้านนะครับดูเลยครับ
กรรมการเรียกทีมเรือเข้าสู่จุดปล่อยครับ เพื่อทำการแต่งหัวเรือสังเกตจากกรรมการไรเดอร์ยกธงแดง นี่คือกรรมการอีกหนึ่งตำแหน่งครับยกธงแดง และเป็นการแต่งหัวเรือ จะมีไรเนอร์อีกหนึ่งคนคอยมองหัวเรือเพื่อเล็งไปกับ จุดเล็งที่อยู่แป้นขาวดำฝั่งตรงข้ามหัวเรือจะต้องแตะแป้นเล็งอยู่ฝั่งตรงข้าม หัวเรือไม่เท่ากันไม่ปล่อย
ครับภาพนี้สวยงามจริงครับพี่ชิดนะครับ
เมื่อมีความพร้อมแล้วกรรมการจะเปลี่ยนจากธงแดงเป็นธงขาวและส่งสัญญาณให้คณะกรรมการปล่อยเรือ
สวยงาม
หรือว่า starter ครับ
โดยใช้คำว่าเรือพร้อมระวังและกดสัญญาณแตรยาว ในการกดสัญญาณแตรยาวจะไม่ได้ต่อเนื่องจากคำว่าเรือพร้อมระวัง อาจจะเว้นช่วงได้ถึง10 วินาที นะครับ นี่คือกติกาสากลไม่ว่าจะเป็นที่ไหนทั่วโลกครับเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นนักกีฬาถ้ามีโอกาสไปแข่งต่างประเทศให้ฟังสัญญาณถ้าท่านปล่อยก่อน เรียกว่าลักไก่ครับ
กรรมการยกธงแดงขึ้นครับ
พร้อมนะ
พร้อม
นี่คือธงขาวครับ
พร้อม
ลงพายแล้วครับ
พร้อม มาแล้ว
เอาละว่าเที่ยวแรกเปิดสนามในระยะ 250 เมตรสำหรับวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนเอาไว้ดูที่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างเปิดต่างถอยต่างไปต่างคนต่างตีต่างคนต่างขยี้ต่างคนต่างขยับเรียกว่าต่างคนต่างอัดขึ้นมาเรียกว่านัวเนียนัวเนียนะจะคุยคุยฟ้องอุตลงฟ้องกันงานดูที่ว่าต่างคนต่างวิ่งมาไม่เก่งสักไม่เก่งตีไม่เก่งวันนี้ระยะ 250 ตัวไข่ตัวมันเอาไว้มีเท่าไหร่ใส่หมดครับพี่น้อง
จะหมดไม่หมดไม่รู้ระยะทางเหลือมัน180 เมตรด้วยคุณสมิธนำเอาไว้นำได้ไหมนำตลอดไม่ครับคืนนี้ที่ระยะนำอย่างเดียวนะครับคู่นี้
เอาละครับระยะสุดท้ายครับนำโด่งเลยทีเดียวครับพระเทพวันนี้จากปทุมธานีไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยเหลือระยะทางไม่เกิน20 เมตรสุดท้ายกำลังจะไหลเรือ รวดเข้าเส้นชัย
ใช่ เห็นไหมครับว่าแป๊บเดียวจริงๆครับเข้าเส้นชัยครับต้องรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับ
ครับ
รอประกาศอย่างเป็นทางการครับแต่ว่าในสนามก็ตามสายตาครับตามสายตา
เที่ยวแรกของการแข่งขันครับกับ เรือประเพณีชิงแชมป์ประเทศไทยครับระยะทาง 250 เมตรเป็นไงอ่ะ
โอ้ย นี่เขาเรียกว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำ
โอ้ย ระเบิดน้ำระเบิดครับ